การแสดงวิวัฒน์ภัสตราภรณ์ผ้าพื้นถิ่นเมืองเหนือโดยโกมลผ้าโบราณอำเภอลองจังหวัดแพร่ เป็นการจำลองการแต่งกายกลุ่มชาติพันธุ์ของภาคเหนือ โดยนำตำนานเรื่องขุนเจืองธรรมิกราช กษัตริย์ล้านนาในตำนานที่ได้ไปตีเมืองต่างๆในภาคเหนือ ทำให้ได้รู้จักกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เครื่องแต่งกายรังสรรค์โดยท่านอาจารย์โกมลพานิชพันธ์แห่งพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณอำเภอลองจังหวัดแพร่ ผ้าเสื้อผ้าที่ทุกท่านจะได้รับชมเป็นเครื่องแต่งกายที่ทอโดยกลุ่มชาติพันธุ์ในภาคเหนือ มีทั้งรูปแบบดั้งเดิม และรูปแบบที่ประยุกต์ขึ้นด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เสื้อผ้าทุกชิ้นถูกผลิตและตัดเย็บ ในอำเภอลองจังหวัดแพร่ของเราเอง ขอเชิญทุกท่านรับชมความสวยงามของเสื้อผ้าอาภรณ์ ของกลุ่มชาติพันธุ์ในเมืองเหนือของเรา วิวัฒน์ภัสตราภรณ์ผ้าพื้นถิ่นเมืองเหนือ ชุดแรกนะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวลัวหรือละว้านะครับกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิม ที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือของเรา ในจังหวัดแพร่จากตำนานพระธาตุช่อแฮ ที่องค์พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาแล้วมาพบขุนลัวไอ้ก้อม เราจะเห็นถึงความเก่าแก่โบราณของ กลุ่มลัวที่เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมในเขตภาคเหนือของเรา ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเรา ในทุกจังหวัดในภาคเหนือก็คือกลุ่มลัว กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงหรือปากยอนะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมของชาวภาคเหนือของเรา มีกระจัดกระจายอยู่เกือบทั่วทุกจังหวัด กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแดงหรือกะเหรี่ยงโพร่งนะครับแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ กะเหรี่ยงขาวหรือปากยอนะครับ ในอำเภอลองและอำเภอวังชิ้นของจังหวัดแพร่นะครับก็มีกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ มีเอกลักษณ์ก็คือการทอผ้าแล้วก็การปักผ้า ที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น แคว้น 12 ปันนา มณฑลยูนาน ได้อพยพลงมาเป็นประชากรหลักของการฟื้นบ้านฟื้นเมืองของภาคเหนือของเรานะครับ กลุ่มไทยลื้อกระจายอยู่ทั่วทุกจังหวัดในเขตภาคเหนือตอนบน มีเอกลักษณ์ทางด้านของเครื่องแต่งกาย มีการทอผ้าที่มีสีสันสวยงามสดใสเป็นเอกลักษณ์ ในจังหวัดแพร่ของเราก็มีกลุ่มไทยลื้อที่ตำบลบ้านถิ่นนะครับซึ่งอพยพมาจากเมืองยอง สหภาพพม่าในปัจจุบันนะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ในการสืบสานวัฒนธรรมการทอผ้าของไทยลื้อไว้ควบคู่เป็นมรดกให้กับจังหวัดแพร่ของเรา ตำนานขุนเจืองธรรมิกราชนะครับกษัตริย์ในตำนานของล้านนาโบราณนะครับที่เป็นนักรบ ได้ยกกองทัพไปตีที่เมือง 12 จุไทยนะครับในแคว้นแกวประกันก็คือเวียดนามในปัจจุบัน ที่นั่นก็ยังมีกลุ่มคนไทยซึ่งเป็นญาติกันก็คือกลุ่มไทยดำไทยแดงไทยขาว ที่มีเอกลักษณ์นะครับในการทอผ้าซิ่นและก็การแต่งกาย ที่ยังคงเอกลักษณ์เชื่อมสัมพันธ์ของกลุ่มพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไทยของเรา กลุ่มไทยแดงไทยดำไทยขาวก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมีความสามารถในการทอผ้าและการปักผ้า สามารถรังสรรค์เครื่องแต่งกายออกมาอย่างสวยงามและประณีต พันธุ์ไทยใหญ่และพม่าจึงได้เข้ามาเป็นเฮดแมนคุมงานการทำป่าไม้ในเขตภาคเหนือและตั้งรกรากเป็นบรรพบุรุษของพี่น้องเราชาวภาคเหนือในปัจจุบันหลายจังหวัด กลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ก็มีเอกลักษณ์ในการแต่งกายที่สวยงาม ได้รับอิทธิพลจาก การแต่งกายของพม่า นำความหรูหราจากราชสำนักมันดาเลย์มาเติมแต่งการแต่งกายให้สวยงามมากยิ่งขึ้น จังหวัดแพร่ของเราก็มีกลุ่ม ไทยใหญ่นะครับซึ่งเป็นผู้สร้างวัดวาอารามแบบพม่าไทยใหญ่ไว้หลายชุมชน กลุ่มพี่น้องไทยลาวนะครับ กลุ่มหลวงพระบางเชียงทองซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับภาคเหนือของเรามีความสัมพันธ์ทางด้านประวัติศาสตร์และทางด้านการค้าขายมาตั้งแต่โบราณ มีการติดต่อสัมพันธ์นะครับทางด้านเครือญาติระหว่างกลุ่มไทยลาวหลวงพระบางแล้วก็ พี่น้อง ในเขตภาคเหนือของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวไทยลาวหลวงพระบางมีการแต่งกายที่มีความสวยสดงดงามด้วยเทคนิคการปักผ้าและการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ กลุ่มพี่น้องชาวไทยพวนจากเมืองเชียงขวาง พี่น้องชาวไทยพวนเป็นกลุ่มไทยลาวที่อพยพมาอยู่ในเขตภาคเหนือของประเทศไทยเราหลายจังหวัด และบางจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางด้วยนะครับ กลุ่มไทยพวนก็ยังรักษาประเพณีและภาษาพูดไว้เป็นเอกลักษณ์ ในจังหวัดแพร่ก็มีกลุ่ม พี่น้องชาวไทยพวนหรือลาวพวนนะครับอยู่ที่บ้านทุ่งโมงซึ่งเป็นผู้ผลิตผ้าหม้อห้อม สินค้าทางวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแพร่มาแต่โบราณสร้างงานสร้างเศรษฐกิจให้กับชาวจังหวัดแพร่ มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กลุ่มพี่น้องชาวโยนกเชียงแสน จากตำนานสิงหนวัตกุมารและตำนานเชียงแสนโบราณกล่าวถึงกลุ่มไทยยวนโยนกที่มีศูนย์กลางที่เมืองเชียงแสนและอพยพ นะครับ มาเป็นบรรพบุรุษของพี่น้องในเขตจังหวัดภาคเหนือของเราหลายกลุ่ม กลุ่มเมืองเชียงแสนก็จะมีความสามารถในด้านการถักทอผ้านะครับเอกลักษณ์ของกลุ่มไทยยวนก็เชียงแสนก็คือผ้าซิ่นตีนจก ชุดทั้งสามจำลองการแต่งกายของชาวเมืองลองในอดีตซึ่งท่านอาจารย์โกมลได้ค้นพบเสื้อโบราณที่อำเภอลองจำนวน10 กว่าผืน ซึ่งเป็นรูปแบบการแต่งกายแบบโยนกเชียงแสนโบราณที่หาดูได้ยากยิ่ง จึงได้นำมาเสนอ รูปแบบการแต่งกายของชาวเชียงแสนโบราณของอำเภอลอง เพื่อให้แขกผู้มีเกียรติได้รับชมในค่ำคืนนี้ เสื้อสีดำแขนยาวนะครับสวมกับผ้าซิ่นตีนจกแบบโยนกเชียงแสน ในยุคเจ้าหลวงพริยะเทพวงศ์เจ้าผู้ครองนครแพร่องค์สุดท้าย มีชายาคือแม่เจ้าบัวไหล ได้นำการแต่งกายแบบตะวันตกมาผสมผสานกับการแต่งกายแบบพื้นเมืองล้านนา คือการสวมเสื้อลูกไม้แบบตะวันตกและสวมผ้าซิ่นตีนจกไหมคำ แม่เจ้าบัวไหลเป็นผู้นำแฟชั่น โดยการนำผ้ายกจากราชสำนักภาคกลางมาต่อกับผ้าซิ่นตีนจกซึ่งทอด้วยเส้นไหมเงินไหมคำ ซึ่งทออยู่ในคุ้มหลวงของเมืองแพร่ นับเป็นเครื่องแต่งกายเจ้านายสตรีฝ่ายเหนือที่เป็นเอกลักษณ์ ประจำจังหวัดแพร่ เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกได้อย่างลงตัว พิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณจึงได้นำลายดอกสักมาผสมผสานกับลายผ้าซิ่นตีนจกโบราณของอำเภอลอง เกิดเป็นผ้าซิ่นตีนจกลายดอกสัก ซึ่งเป็นผ้าอัตลักษณ์ ท้องถิ่นประจำจังหวัดแพร่ สามารถสวมใส่ในทุกวาระโอกาส และเป็นเครื่องแต่งกายและผ้าทออันเป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดแพร่ โดยผสมผสานในรูปแบบสีสันต่างๆทั้งในรูปแบบผ้าซิ่นลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดแพร่ ลวดลายดอกสักเป็นดอกไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งมีดอกที่มี จำนวนกลีบ6กลีบ6เกสร ซึ่งสะท้อนถึงไม้สักพืชเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ซึ่งสร้าง เศรษฐกิจให้กับชาวจังหวัดแพร่มาแต่โบราณ ในการสร้างสรรค์ผ้าซิ่นตีนจกร่วมสมัยเพื่อที่จะนำมาใช้ใน ชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลายโอกาสและง่ายต่อการสวมใส่และการ รักษา
ขอเสียงปรบมือดังๆกับการแสดงชุดนี้ค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆค่ะ
ครับทั้งบรรดานายแบบนางแบบนะครับเรียกได้ว่า
ค่ะ